สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหวานเก่งยิวฉัตรมงคลกุมมือเจนนี่เข้าโหมดคนคลั่งรักฉบับเต็มสูบเล่นเอาบรรดาแฟนคลับฟินจิกหมอนสำหรับคู่รักป้ายแดงเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับนายตำรวจหนุ่มรูปหล่อยิวฉัตรมงคลสมแก้วเพราะถึงจะเปิดตัวคบหากันได้ไม่นานแต่ระดับความหวานก็ถือได้ว่าไม่เป็นสองรองใครจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโมเมนต์ล่าสุดที่ยิวฉัตรมงคลได้นำมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรมขณะเดินทางไปพักผ่อนกันแบบส่วนตัวส่วนตัวพร้อมแนบแคปชั่น My Holiday จนแฟนคลับต้องเข้ามากดไลค์ให้รัวๆกันเลยทีเดียวเรียกว่ามุ้งมิ้งทั้งน่ารักแถมยังใส่เสื้อคู่มาซะด้วยไม่ผิดเลยสักนิดที่จะติดแฮชแท็กคลั่งรักให้เจนนี่ยิวเอาไปครองขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ